อะเดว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 อะเดวเดวอะเดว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 อะเดวเดว มันอีกแล้วฮ่าฮ่า
กบไง เออ
แตกจาก แล้วตกกบแต้มที่สองมือนี้
อี
นี่ ทำมาแล้ว
ของตาเพ็งนะคะ
นี่
อืม
นี่
ตามตัวที่สี่แล้วพี่น้อง
ตัวที่สี่มาแล้วของลายอำไทย นี่
อืม
เงาขาวจั่วเลย ปิดตาไว้เป็นอ้าย
สวย อ้ายก็อ้ายมือกล่องเนาะ บ่อ้ายยายอาจเนี่ย
ห่างกันแขนเดียวเองเหลืองหุยอีกแล้ว
มือกล่องคือหมานแท้
ตัวนี้ ห่างกันแขนเดียวกับง่ายบางนึงครับ
โอ้ยตัวนี้
เอาตัวนั้นเข้าถุงแล้ว
อุ้ย
เคลียร์อีกเกี่ยวหนึ่งสวัสดีครับ
เราแต่จาก สวัสดีค่ะ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สุภูสุคน เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ คือเก่าแล้วครับลงสองลงทาหาอยู่หากิน งานของเฮาล่ะ หลุดเบิ่งครับ เอาทุกอย่างที่กินได้ หอยปูปลากบพอแล้วนั่นแหละครับ หากินแบบวิธีบ้านๆของเฮา หากินตามฤดูกาลครับ มือหมานมือว่าหมานเนาะครับหาอยู่หากิน
จะ
จะเอะ
จะเอแล้ว
จะเอะแล้วบ่หามาแล้วครับแต้มแรกแหกหมาน
มันแล้วจ้ะ เอ
กึ่งแหมบกึ่งง่ายเพื่องคนนาเนาะ ดังหุยๆเลยครับ ใส่
อืมตัวงามค่ะ
แต้มแรกก็มางามๆเลยครับ สวยๆแต้มแรกดังหุยๆเลยครับ
กบไง เออ
แตกจาก มาแล้วครับ
งามคัก
นี่ก็งาม เหนียวใส่จริงๆเลย แต้มแรกแห่งมันของเราวันนี้ครับ ประเดิมเลยไง แต่บ่มีตัวเพราะดึงเพื่องขึ้นเพื่องเพิ่นหนาเนาะ มื้อนี้ก็ถอยกระสังใหม่นำ
หนังย่างก็ลืม
มานมันมาน
มัน
ประเดิมกระสังใหม่ก็ได้กบตัวแรก
มันล่ะ
แล้วแล้ว ปึ๊บ มาแล้วแต้มที่สองเป็นเขียดโม่ครับ เอออุ้ยแมงงามๆเลย
ไหไหล่ะ
นี่ปึ๊บ ขาวจุนพูนเลย
อือ
อุ้ยแม่ตรงๆเลยครับเอฟเอ
แม่งามค่ะ มันเขียด
ได้ปะ เขียดโม่ปะ
ยัด โม
สามแต้มหลักเขียดอีโม่ เขียดอีโม่ก็มีแต่แม่งามๆเลยครับ แม่บอกไงเลยเด้ เขียดแม่ตรงๆไอ้เบียบคือเก่าแล้วครับ อ๋อคันเห็น นั่นนั่น อุ้ย
อุ้ย
แต่ละแม่
สุดยอดเลย
อย่าห้องอย่าห้องอีละอุ้ย
<laughs>
หาเรื่องหุยหุยอีกแล้ว สี่ตัวหาตัวพ่อปนเลยเขียด ตัวงาม น่ะ
คนกินท้องเขาล่ะ
หยุด เขียดโมครับ แม่นี่ลังเขียวลุ่มๆเลย แม่ตรงๆเลยครับนี่ หยาดคูบตัวนี้ทันบ่
โอ้ท่าน ท่านอยู่ โอ้ย
พี่พี่
ไผ
ตรงนั้นห้อยคุ้ยแล้ว นี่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  นั่นแหละนั่น
ตาเชิด
อุ้ยเมียบอกไงเลย
มันเหลืองแสงแดดแล้วมัน ลงสน
ตรงตรงอีกแล้ว
อุ้ย งามคัก
บุญดีครับ
โอ้ย
แต่ละตัวเนาะอ่อนซ่อนเลย
อืม อ่อนสอน ขาเรื่องอุ้ยหุย มา อู้
แต่ละตัวสวยๆทั้งนั้นเลย นี่มือนี่มันจะเขียดแม่ใหญ่ๆเลยครับ
อุ้ย เมืองพี่น้อง นี่มันเขียดอีกแล้วมือหนึ่งบัด
มับ <laughs> มับเข้าให้ อีกแล้วครับท่าน แม่ตรงๆเลยครับ แม่ตรงๆอือ ป่านกบน้อย ญาติคุบตรงขุนท่านบ่ ญาติกระไดทั้งขุนครับ แม่บางไงเด้เนี่ย พูดพูด เอาเอาเขากองน้าแล้ว ท่านอีกบ่ เอาเขามองน้า
เครื่องนะ
ต้องน้า กันเลย นี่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 อยู่รถยาวไว้ขาวไปแล้วไปแล้ว
เอ๊ะ
นี่เขาไปมองตั้มๆนี่ บ่ถือ อยู่อุ้งมือซ้าย เขียดแม่นี่แม่งามแม่ตรง เดี๋ยวว่าไปน้ำเพื่องเด้
เอาไปน้ำเครื่องเด้อ
นี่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 ขาวๆนี่ครบเลยนี่ มาอุ้ยแม่บางไงเลย
อี
อุ้ยขึ้น
มีแต่แม่งามๆเลย
เปิดขึ้นเป็นก้อนเลยเออ
ดูสิ
นั่นอุ้ยแม่ใหญ่ๆอีกแล้วอยู่นิ้วก้อยอยู่ทางนิ้วก้อยนิ้วมือขวา อยู่นอกเลยอยู่นอกนี้มือเออนั่นนั่นนั่นละ อุ้ยแต่ละตัวพี่น้อง อ่อนคักเลยมีแต่แม่ใหญ่ๆเลยเขียดอีโมมือนี้
อุ้ย
เฮ้ยบ่แพ้เมื่อวานเด้อครับมีแต่ตัวใหญ่ๆเลย
อีโม
คุบอีกแล้วครับ คุบรัวๆอีกแล้วมื้อนี้ คุมใหญ่เลยทั้งคุณ <laughs> บ่ท่านนะ
เอาคนเห็น
นั่นนั่นนั่นอุ๊บอุ๊บอุ๊บ
โอ้ย ไปไปมาเสือก็เขียด
แต่ละตัวพี่น้อง แต่ละตัว
มันปั้นเหี่ยวเรามือนี่
เปิดขึ้นนั่งขมองอยู่ครับ มามาญาติ เพิ่งมา อีกแล้วตัวที่สอง กบไงกบไง
ปั้นหูกับปู
ตัวนี้ออก
งามค่ะ
ตัวนี้ออกสีดำบ่ได้ขาวคือตัวแรก
อย่าตินเด้อ
อุ้ยถือหลังเต็นซะเนาะ
บังแดด
อ้าวสวยๆเลย ตัวนี้ออกสีดำ มาแล้วตกกบแต้มที่สองมือนี้
อ
นี
ี
่
มันมัน มันทั้งกบมันทั้งเขียด
มาแล้วแต้มที่สอง เผืองมันอยู่ไสล่ะติดอยู่ในมือติหู
เต็มละกบ
พอแกงพอออมแล้วครับนี่หมานแล้วหมานแล้ว กบเรามาสองแต้มแล้ว เร็วครับ เร็วครับ คุบ
คุบคุบนี่แล้วได้สอง
มาสองอีกแล้ว มาอีกแล้ว <laughs> คุบอีกแล้วครับ คุบอีกแล้ว อาญาตมา มาอีกแล้วแต้มที่สาม <laughs> กบไง มาเปิดเขียดผลพลอยได้หมานกบก็เอาครับ ในดินทรายเพิ่นก็สิบ่สนิทปานใด
ก็เก่งพอกูง่ายแย่อาจว่าท่านพอพ่อตัวอยู่
ตัวนี้ก็มันหุยอีกแล้ว
ตรงอ่ะ
เหลืองอีกหุยอีกแล้ว
เยอะ เป็นดินทรายเนาะ กระตก
ทรายเพิ่นลงบ่ได้เลิกนำ แล้วก็แกะเพิ่นก็ดินเพิ่นซุยบ่คือดินเหนียว
เอ้าเพิ่นยิ้มเหรอเอ้า
แต้มที่สามมาแล้ว
ของตาเพ็งนะคะ
นี่
อืม
แต้มที่สามครับกบ นี่หมานแล้วเขียดเขาก็ได้หลายแล้ว
มุกใหญ่แล้ว
เขียนเนียบครับ แม่นี่เอฟเอฟเลยลงนี่เลยนี่ คุมมับ ปึ๊บ
โอ้เนาะโอ้ได้อยู่นิ่ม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 
เนี่ยเอฟเอฟอีกแล้ว
โอ้ย
ตัวตรงตรง
ขาเหลืองปั้นขี้หมู สวย พอทาบแล้วพี่น้อง
ทอดคาบ เขียด
เขียด เอาเกเสือกันหนาวออกแล้ว เคลียร์ไปเคลียร์มาเหือแตก
เขียดหมอบครับ นี่
จะเอ๋
เขาจั่วคือเขา มามามาญาติ เอาอีกแล้วแต้มที่สี่แล้ว กบไงกบไง ถึงหมานซีแล้วมื้อนี้ญาติว่าท่านหมานอยู่กบ
เพียงพอแต่ง่ายยายอาจพอแต่เขียด
เหนียวเต็ม นี่
ตามตัวที่สี่แล้วพี่น้อง
ตามที่สี่มาแล้วทองลายอำไทย มาอีกแล้ว ขาวดงๆเลยครับหมานเขียดอีกมือนึงแล้วมือนี้ มือนี้มันกบกบมือว่านอยู่เลย
เจิมทงไหม
เลยสี่แต้มละ
ตะเพียงหมานเลย
ดุดไปนาเรื่อย นี่ หยาดพออีกแล้ว เขียดโม่มันบ่ อ๋อตัวแรกของยายอาจกบไงเพิ่น <laughs> ว่าแต่พอเขียดโม่ มาแล้วแต้มที่ห้า ตัวแรกแห่งมันของยายอาจมื้อนี้ มาแล้วครับแต้มที่ห้าว่าแต่สิบ่มานปานนี้ได้กบมื้อนี้ มาเปิดเขียดมาลอมองกบนำ
กบกับเขียดก็อยู่ในกันแหล้วเนาะ
ว่านงานว่านมีแต่เขียดล้วนๆอุ้ยยังมีขาวจั่วเลยตัวนี้
งานเมื่อวานมีแต่เขียดอู้เหลือง
มาแล้วแต้มที่ห้าจับเลย นี่
อืม
เนาะขาวจั่วเลย
เขาจูนพูนเลยพี่น้อง
มัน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  มันหาแต้มถือว่าเกินคาดแล้วเมื่อนี้
ทุ่งเขียด
เขียเขียดพ้นพ้อยใดคือ
กบ
กบ ของคนมีกบเขากับมานไปนำ
เขาหยาดเถอะ อืม อีหลีไม่ออก
นั่นละอ่อนต้นละครับ ท่านบ่ นี่หยาดมันเขียดโมอีกแล้วครับ ตาเพ่งมาอีกแล้ว แต้มที่หาของตาเพ่ง นี่
กำลังกระเทกเนาะ
เอา
โอ้โห พี่เขียอีโมอยู่
กบหกแต้มนี่
หกแต้มแล้ว
คุบอีกแล้วคุบอีกแล้วท่านบ่
ท่าน คนคุกท่านมือกล่องเลยว่าท่าน
มันก็เคลียร์คือกันนะ <laughs> จิมานกบหาแต้มดิ <laughs> อันถาแต่ไทยจิมานพ่อหาแต้ม แต่มือกล่องมีแต่มือกล่องเองพ่อ
มันพอเรามันคุยตัว
เอามาเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว มาอีกแล้ว มาอีกแล้วตาเพ่ง ไงครับ
โอ้ตัวเพ่งมันจะกดไงอยู่วะ
แต้มที่หกตาเพ่งแล้วเด้น หยาดมาแต้มหนึ่ง
เหลืองงามค่ะ หยิบหนังกับบดีน
เพิ่นอาย ปิดตาไว้เพิ่นอาย
สวย อ้ายก็อ้ายมือกล่องเนาะ บ่อ้ายยายอาจเนี่ย
หมันแล้ว แต้มที่เจ็ดละ
แกะไปแกะมาแล้ว
ตัวมันเกินคาด
ลงสน
อีกมือละมือนี้
ลงสนหนังย่างนี่ งับ โอ้สุดยอด
ห่างกันแขนหนึ่งว่าญาติญาติอีกแล้ว ห่างกันแขนหนึ่ง
เอาบังบังเอา
ห่างกันแขนเดียวเองเหลืองหุยอีกแล้ว
มือกล่องขึ้นหมานเถอะ
เอาเลย เหลืองหุยอีกแล้วตัวนี้ ห่างกันแขนเดียวกับง่ายบางหนึ่งครับ
โอ้ยตัวนี้
เอาตัวนั้นเข้าถุงแล้ว
อุ้ย
เคลียร์อีกเกี่ยวหนึ่งพอเลย
เหนียวแต่จาก หมันหมัน
อุ้ยวันพ่อกิโลติญาติ
ถึงแล้ว
อด
พอแล้ว
อดตูดเลย มันละมือนี่มันทั้งกบทั้งเขียด
โอนโตนเลยพี่น้อง
แปดแต้มแล้วครับ
หนึ่งสองสามมับ
เนี่ยครับ
มีแต่ตัวงามๆ
เขียดอีหมูเขียดอีหมูก็งาม มับ อะแดงเดวเดวเดวอะเดวแดง อะแดงเดวเดวอะเดวแดงมันอีกแล้ว <laughs> เปิดขึ้นแมนเลย ก้อนเดียวเองนี่ เปิดก้อนเดียวแมนเลยแมบแมบแมบ
หมานที่ผู้เดียวแม่ตัวใหญ่เถอะวะ
เปิดออกได้ผ่าเพิ่นบ่
มับ
<laughs>
ว้าว <laughs> เนื้อแต่จาก
เหนียวแตกจากเลย แต้มที่เก้า หมอบอีกแล้วครับ หมอบอีกแล้วเขียด แม่ตรงๆคือเก่า ได้บ่ เออ พี่มาเบิ่งของแท้พี่บัดนี้ อะเดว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 อะเดวเดวอะเดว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 อะเดวเดว มันอีกแล้วฮ่าฮ่าสิบแต้มจนได้ครับ
เอาถือเขียด แต้มที่สิบมาแล้วพี่น้อง
กบไงล้วนๆ หมานเกินคาดอีกมื้อนึงมื้อนี้ แต่สิบ่พอกบไม้หลายปานนี้มื้อนี้
มาถือกหมองเนาะ
ถือปองเพิ่นเข้ามาเคลียร์เขียดแต่หมานกบไปนำ
ใหญ่ ใหญ่เอาไม้ก็มา มานกบ ง่ายล้วนๆ
เหี่ยวเกือบตัวโตเจ้าของเลยตัวนี้
มีแต่ตัวเหลืองๆงามๆเนาะเถาเนาะอุ
มาแล้วครับ แต้มที่สิบบื้้อขาวจนพูนเลยหมานหมานโอ้ยสิบแต้มจนได้มื้อนี้หมานเกินคาดอีกมื้อนึงครับ
ย อู้ ไปพ่อล่ะ
แต่ก็เปิด
เมื่อได้
ไปจะเปิดมือใหม่เนาะ
แมน
หมานแล้วมื้อนี้หมานเป็นโลแล้วมื้อนี้ สิบแต้มจนได้ครับ อู้หมานเกินคาดมื้อนี้ หาวดงๆเลย กบได้สิบแต้มเขียดก็อู้ได้บางอย่างหลาย
เด็กมก
อู้นาก็ต้นได้เป็นโลพุ่นนะโลกว่า
มกหนึ่งผลเออ
สรุปผลงานของเราครับ อู้มื้อนี้ถือว่าหมานอีกมื้อนึงครับ กบสิบแต้มเขียดอีโมกัน ได้บางอย่างหลาย นี่เป็นโลโลกว่าพุ่นแล้วนี่ นาก็ต้น ถือว่าหมานอีกมื้อนึงครับมื้อนี้มาเขี่ยเขียดมาหมานกบไง เขี่ยไปเขี่ยไปกับหมานไป พาพี่น้องกลับบ้านแล้วครับ ขอบคุณหลายๆที่เข้ามาเป็นกำลังใจตาเพ็งกระยามาตลอดครับ ขอบคุณทุกการติดตามทุกการรับชมทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ครับผม พบกันใหม่คลิปหน้าครับ
กลับบ้านละค่ะ
คลิปนี้ถือว่ามาอีกมือหนึ่ง มันเกินคาดเลยว่าคิดว่าที่พอกบง่าย พอสิบแต้ม มาเคลียร์เขียด พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ